ปาดเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ้ย อ้าวบักหำบักหำเมื่ออีหยังป้ามายกให้กูเบิ่งลูกกูตำพ่อตำใส่ตำแหมงไง ตากูแห้งแท้ ยามเจอรี่ อ่ะมึงยกนี่กูเบิ่งดูโอ้ยสบายสบาย อ่ะโง่ ก็จะก็จะ เอ้ยกูบ่ไหว เป็นว่าละมั้งป้าบกูหนีก็ได้ อืม อันนี้เป็นบาร์บีโก้เลยกูมึงใส่ อืมนี่เป็นอะไรกูกับลูฟี่ อืมอีหยัง ใส่เบิ่งดูบาสสิบปอนด์ แม่งคิดได้จังได เบิ่งกล้ามกูนี่เอามาเฮ้ยเอามาเร็วเร็วเร็ว โว้มาดูมึงบุญเปียน่ะกูเขียนให้แล้วนะ สิบปอนด์ จัดไป บ่ฮู้ขี้แตกเลย นี่นี่ว่าไม่จะยกดีวะเฮ้ยเวีย โอ้ย คนฉลาดต้องเป็นจังซี่หนึ่งจุดปอนด์ หืม นี่สิ เอ๊ะ จังสี่ของกูก็ หนึ่งร้อยปอนด์อ้าบักงู อืมศูนย์ ไป ป้า เฮ้ยใจเย็นแล้วเพื่อนบอกเพื่อนมึงแล้วบอกเพื่อนหลังบอกคุย หนึ่งสองสาม สี่ อ่ะห้า หก อ่ะเจ็ด ไอ้มาทันใจกูมั่งไปเลย ป๊าดเร็วแล้ว จับมือมึงใจเย็น หนึ่งสองสาม ไปเลยสามแม่ง พังไปเลยบ่สน นั่นฟังไปสนนะ เอ้ยอย่าไปพังพังหยังจากยันมันแข็งแรงจะตาย ตาย ป้าดกูตายแท้อู้หู หูหูมึงว่าเบิ่งนี่มึงเบิ่งนี่ก็หยุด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 อีหยัง บ้อง ป๊าดกำหำมึง มึงกล้ากูรู้ว่าเป็นมันมัน อืมที่นี่เป็นปีสาวที่ตรงเลยทิ้งไป ไอ้ล่ะมาไล่จับกูต่อมา เลิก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 อืม อ๋อตัวไงขนาดไหน ใส่ อืม กูมาหนาเลยหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามพร้อม